สวัสดีค่ะ ชนัดดาอนุเวทีวงศ์นะคะ จาก MBK Life ค่ะ วันนี้ชนัดดาจะมาแนะนำแบบผลิตภัณฑ์ดีๆ ของ MBK Life ที่มี on shelf อยู่ที่ศรีกรุงให้ฟังนะคะ วันนี้นะคะเรามีแบบผลิตภัณฑ์ดีๆที่ศรีกรุงอยู่ 3 แบบค่ะ 1 MBK Smart Saving 10/1 2 MBK Smart Saving 10/2 และ 3 MBK Smart Saving 10/3 ค่ะ จุดเด่นของ 3 ผลิตภัณฑ์ของเราตัวนี้นะคะ ก็คือ 1. การันตีผลตอบแทนค่ะ จ่ายจริงตามที่ระบุในกรมธรรม์นะคะ 2. ปลอดความเสี่ยงจากภาวะตลาดที่ผันผวนค่ะ เนื่องจากช่วงนี้เป็นดอกเบี้ยขาลงนะคะ 3. คุ้มรับเงินคืนตลอดสัญญาค่ะ 4. ออมสั้นเลือกได้ตั้งแต่ 1 ปี 2 ปี แล้วก็ 3 ปีนะคะ เต็มๆแบบไม่ต้องเสียภาษีเลยนะคะ 5. รับสิทธิ์ลดหย่อนภาษีสูงสุดได้ถึง 100,000 บาทเลยค่ะ ค่ะ เรามาทำความรู้จักกับแต่ละแบบผลิตภัณฑ์กันนะคะ อันดับแรกเลย MBK Smart Saving ค่ะ อายุรับประกันของเรานะคะ รับตั้งแต่ 1 เดือน 1 วันถึง 70 ปีค่ะ 2 นะคะ อัตราเบี้ยประกันนะคะ เบี้ยเท่าทุนค่ะ ซื้อจ่ายเบี้ยเท่าไหน ทุนประกันคุ้มครองเท่านั้นนะคะค่ะ เบี้ยเท่าทุนนะคะ อัตราเบี้ยเท่าทุน ซื้อเบี้ยเท่าไหนคุ้มครองทุนประกันเริ่มต้นที่เท่านั้นค่ะ เราแบ่งเป็น2 step นะคะ step แรกค่ะ อายุ 1 เดือน 1 วันถึง 65 ปีนะคะ เริ่มซื้อที่ทุนประกัน 100,000 บาทค่ะ แล้วก็ตั้งแต่อายุ 66 ปีขึ้นไปถึง 70 ปีนะคะ เริ่มซื้อที่ทุนประกัน 300,000 บาทค่ะ ตรงนี้นะคะ เรามีเงินคืนระหว่างปีนะคะ ทุกๆ 6 เดือนค่ะ ซึ่งเทียบกับทางท้องตลาดแล้วของท้องตลาดทั่วไปคืนทุกๆ 1 ปี ของเราดีตรงนี้นะคะ คืนทุกๆ 6 เดือนค่ะ ตลอดระยะสัญญานะคะครบกำหนดสัญญาเราจะได้รับเงินคืนทั้งหมด 120% ค่ะ ตรงนี้นะคะไม่ต้องตรวจต้องตอบคำถามสุขภาพนะคะ เราใช้แอปพลิเคชันแบบสั้นค่ะ ไม่มีคำถามสุขภาพเลยนะคะ รับการันตี issue ค่ะ ค่ะ และสุดท้าย IRR ของแผนนี้อยู่ที่ 2.01 ค่ะ น่าสนใจไหมคะ ต่อไปค่ะ เป็นแบบที่ 2 นะคะ MBK Smart Saving 10/2 ค่ะ ตัวนี้นะคะ อายุรับประกันตั้งแต่ 1 เดือน 1 วันถึง 65 ปีค่ะ มีเงินคืน ระหว่างปีตลอดอายุสัญญานะคะ ทุกๆปี 5% ค่ะ แล้วก็อัตราเบี้ยเหมือนกันค่ะ เบี้ยเท่าทุนนะคะ จ่ายเบี้ยเท่าไหน คุ้มครองเริ่มต้นที่เท่านั้นนะคะ ชำระเบี้ย 2 ปีค่ะ คุ้มครอง 10 ปี แล้วก็ทุนประกันเริ่มต้นนะคะชำระด้วยเงินสดอยู่ที่ 30,000 บาทค่ะสำหรับลูกค้าที่มีอายุ 1 เดือน 1 วันถึง 65 ปี ส่วนลูกค้าที่ต้องการชำระด้วยบัตรเครดิตนะคะ ทุนประกันเริ่มต้นที่ 100,000 บาทค่ะ แต่เรารับถึงแค่อายุ 60 ปีเท่านั้นนะคะ ตลอดอายุสัญญาเนี่ยค่ะรวมผลประโยชน์ตลอดสัญญาเลยอยู่ที่ 233% ค่ะ น่าสนใจไหมคะสำหรับแผนนี้ออมสั้นแค่ 2 ปีค่ะคือจ่ายเบี้ย 2 ปีนะคะ ส่วนแบบที่ 3 นะคะตัวนี้ IRR สูงมากน่าสนใจมากเราจ่ายเบี้ย 3 ปีค่ะ คุ้มครองตั้งแต่อายุ 1 เดือน 1 วันถึง 60 ปีนะคะแบ่งเป็นถ้าเริ่มต้นชำระเงินสดที่ 50,000 บาทค่ะสำหรับอายุ 1 เดือน 1 วันถึง 60 ปีค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าที่ต้องการชำระด้วยบัตรเครดิตสามารถชำระได้ด้วยทุนขั้นต่ำ1 ล้านบาทนะคะรับถึงอายุ 50 ตรงนี้นะคะมีเงินคืนระหว่างปี 6% ค่ะระหว่างปีที่ 1 ถึงปีที่ 5 ตั้งแต่ปีที่ 6 ถึงปีที่ 10 รับคืน 7% นะคะรวมต่อตลอดอายุสัญญารับ 358% ค่ะ IRR ตัวนี้สูงถึง 2.19 ค่ะ แล้วก็เรามาดูสรุปตัวสรุปกันนะคะของแบบประกันทั้ง 3 แบบนี้นะคะ อันแรกเลย 10/1 MBK Smart Saving 10/2 แล้วก็ 10/3 ในตารางเปรียบเทียบตรงนี้นะคะ เราเริ่มด้วยอายุรับประกันค่ะ อายุรับประกันของ MBK Smart Saving 10/1 นะคะ รับตั้งแต่ 1 เดือน 1 วันถึง 70 ปีนะคะ ส่วน MBK Smart Saving 10/2 รับตั้งแต่ 1 เดือน 1 วันถึง 65 ปีค่ะ และ MBK Smart Saving 10/3 รับตั้งแต่ 1 เดือน 1 วันถึง 60 ปีค่ะ โดยทั้ง 3 แบบนี้นะคะ มีการแบ่ง step ในการรับของอายุในเรื่องของเงื่อนไขดังนี้นะคะจำนวนเบี้ยเอาประกันนะคะ เริ่มต้นของ 10/1 นะคะ ที่ 100,000 บาท รับตั้งแต่อายุ 1 เดือน 1 วันถึง 65 ปี แต่สำหรับผู้ที่อายุสูงตั้งแต่ 66 ถึง 70 ปีนะคะ เริ่มต้นรับชำระเบี้ยที่ 300,000 บาทค่ะ ส่วน Product 10/2 นะคะเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 30,000 บาทค่ะ เบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 30,000 บาท แต่ลูกค้าที่ต้องการชำระเป็นบัตรเครดิต เบี้ยจะเริ่มต้นที่ 100,000 บาทค่ะ ส่วน 10/3 นะคะ ลูกค้าที่ชำระเงินสดค่ะ เบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 50,000 บาทค่ะ แต่หากต้องการชำระด้วยบัตรเครดิตนะคะ เบี้ยเริ่มต้นจะอยู่ที่ 1 ล้านบาทค่ะ ตัวนี้นะคะมีความคุ้มครองทั้งหมด 10 ปีเท่ากันทั้ง 3 แบบนะคะ แต่แบบประกันแต่ละแบบจะต่างกันตรงที่ระยะเวลาการชำระเบี้ยค่ะ ซึ่ง 10/1 ก็คือชำระเบี้ย 1 ปี 10/2 ชำระเบี้ย 2 ปี และก็ 10/3 ชำระเบี้ย 3 ปีค่ะจ่ายเบี้ยสำหรับ 10/1 ก็คือจ่ายเบี้ยครั้งเดียวนะคะ ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องตรวจต้องตอบคำถามสุขภาพค่ะ ไม่ต้องตรวจต้องตอบคำถามสุขภาพ แต่มีข้อแม้ในส่วนของแบบประกัน 10/1 และ 10/3 นะคะ ในกรณีที่ลูกค้าซื้อทุนประกันเกิน 500,000 ขึ้นไป ก็คือตั้งแต่ 501,000 บาท ก็คือตั้งแต่ 501,000 บาทนะคะ ลูกค้าจะต้องได้รับการกรอกแอปพลิเคชัน แบบมีคำถามสุขภาพอย่างสั้นค่ะ นั่นก็หมายความว่าจะมีคำถามสุขภาพเพิ่มเติมลงไปในการกรอกแอปพลิเคชัน หรือว่าตอบคำถามตรงนั้นนะคะ แต่ไม่ต้องตรวจสุขภาพค่ะ วันนี้เราได้มารู้จักกับแบบผลิตภัณฑ์ดีๆของทาง MBK Life กันแล้ว เดี๋ยวคราวหน้าจะมีแบบผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำเพิ่มเติมให้อีกนะคะ ขอบคุณค่ะ